สวยอยู่เพื่อน ตันให้แล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอา <laughs> double kill เลย จะตายแล้วเพื่อน เฮ้ยเพนมาเพนมา ได้กระต่ายสวย โอเค เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SaTurn Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ของช่องผมนะครับ เล่นฮีโร่ทุกตัว ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ วันนี้ก็ อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือตัว Valhein หรือแวนนั่นแหละครับ วันนี้ก็ หยิบมาเป็น อื้อหือ carry สามเลยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม roam แล้วกัน ออก roam นี่ ยืนออกของกลางอย่างนี้เลยเป็นไง เราสู่อยู่แถวนี้แน่ๆแหละ พอมดเวทแดงไปแล้วนะ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าป่าเราไปเอา ป่าเราไม่เอานะ เอาโอ้โหอยู่นี่สองเลย โอ้เกินไปเปล่า ถอยไปไกลๆแล้วนะ เดี๋ยวเอลเอลซูซูม เดินไปฮิวเลยแล้วกัน ไม่ค่อยอยากวาร์ปเท่าไหร่ first blood เอ๊จะไปรอดหรือเปล่านะ เอลสูเป็นตัวที่กด carry ได้ทุกตัวเลยนะในเลน ระยะเขาไกลมากเลยนะ เล่นยาก ตันให้แล้วเพื่อน เข้าเข้าเข้าน่าจะได้ ได้ได้ได้ สวย เนี่ยโลมได้ค่าไปหนึ่งดอก จะเอาต่อเหรอ ต่อต่อพอนะ เก็บแท็บไป มังกรได้ไหมเพื่อน มังกรไหม อืม มีพันนิดไหมฮะ เอ๊จะฝืนเอาดีป่าวะ เพนเข้ามาแล้วนะ อ๋อน่าจะทันนะ น่าจะทัน โอเค สวย ฟอร์เรนแตกอีกแล้ว นี่ถ้าปลาโดนนะ น่าจะแตก ตอดป้อม อุ้ยอุ้ย ถึงจะเป็น carry แต่ออก roam ก็เปิดปลายเพื่อนนิดนึงนะ ถอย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 เดินเช็คพุ่มให้เพื่อนหน่อยนะ ไหนๆก็ซับละ แต่ถ้าโดนดักฆ่ามานี่ก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ อืม อีกนิดเดียว อุ้ย อือหือ เก็บแท็บไปก่อนแล้ว อ้าว เอาคืนว่ะ นั่นแน่ เหมือนจะเห็นกระสุนแวบๆ เขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอลซูเนี่ย มองไม่เห็นเลย นี่ไงครับผม เคลียร์ creep ulti เคลียร์ creep ไปเลยนะ แล้วก็กลับไปรี เป็นลงเปิดป่าแล้วกันนะ แตกสวย solo queue ไป อ้าว นี่โดน โดนโซโล่ตายไหมเนี่ย อือหือ เรียบร้อย อือหือ นี่ก็ยิงโดนแต่เราเฮ้ย เออไวโอดักพุ่มไม่ค่อยอยากกล้าเข้าไปเท่าไหร่ นี่ไง นี่ไง อือหือ อิลูเมียจะทำพิษแล้วนะ ยัดหน้าไปดิ สวย เดี๋ยวออกของแทงให้เพื่อนเลยนะ เพราะว่าทีมเราค่อนข้างจะบางจัด บางทุกตัวเลยแหละ สกายกับเพมาคอมโบกันก็น่าจะตายหมดนี่เลยนะ ออกแทงให้เพื่อนสักหน่อย แต่ใจอยากจะออกของเวทนะครับ สวยดิเพื่อน ตันให้แล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เอา <laughs> double kill เลย สลิมคงอะไรวะ carry เปิดแต่ roam ได้นะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาป้อมเลยเพื่อน เออ โอ้ แล้วโดดไปแล้ว โอ้ ปัดออก ไม่เป็นไร โอ้โห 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 ซอย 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 เอาไม่ตายด้วย โห ชัดดาวเราด้วยนะ รวยเลยสกัด สามพันสามแล้ว เงินนำอยู่ สี่ห้าร้อยนะ เออไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร เอาป้อม เอาป้อมเลยเพื่อน โอ้เพนมา เพนมา ถอย ถอย ไอ้ถอยไม่ใช่โจมตี นั่นแน่จะดักฆ่าเพื่อนเราแล้ว อืม รอดอยู่ รอดอยู่ เฟบไม่มีใคร แต่ใจอยาก อยากออกของเวทมากเลยครับ เอาเวทเลยแล้วกัน เวท อยากจะนัดเดียวหายหายไปเลยนะ ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ถึกอะไรมากนะ โอเคคลิปอีกเวฟหนึ่งก่อนแล้วกัน ไป สลับเลนเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ย ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ข้อมูลระวังโดนดักนะ โอ้โห <laughs> เชนซีซีครับ ทั้งหอก ทั้งไฟ ทั้งสตัน ได้แค่ครึ่งหลอดว่ะ มังกรไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสกัดมานะ จะไม่โดนเข้าลัดใช่ไหม ปล่อยไปเลยนะอันตีไม่เป็นไร สวย กลางเลยแล้วกัน โอ้ย สปินดิ รออะไร ได้ป้อมอยู่ ตายไหม ตายไหม โอ้ ตายด้วยนะ โอเค พึบ อืม เชื่อจะโดน แครี่หัวใจโลม เปิดไปเพื่อน โอ้โห เยอะเกิน โอ้ แล้วเพื่อนไม่มาด้วย เพื่อนไปไหนหมด เออ ฟอเรน เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ กระต่ายฟรีอยู่ กระต่ายฟรีอยู่ เออ ได้ได้ สวยสวย ได้สอง แต่ก็เสียสอง เฮ้ย ได้หนึ่งเหรอ หรือเขากดเกิดมา อ่า น่าจะกดเกิดมานะ double kill นะเมื่อกี้ ได้สองเสียสองซะด้วย ขายนี้เลย ของเวทจะได้มาเร็วๆ นี่ หนีไปแล้ว อยู่ล่างสามนะบนสอง ดันกลางไปเลยนะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะมาเคลียร์กลางนะ ลงไปช่วยเพื่อนหน่อย เปิดปลายแล้วเพื่อน เฮ้ยเพนมาเพนมา ได้กระต่ายสวย เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อต่อต่อไม่มีใครต่อด้วยครับผม จะตายแล้วนะเมื่อกี้ แลกมังกรหนึ่งแลกสองแลกมังกรเออ คุ้มอยู่ อยู่ ดาร์กเลยไหมเพื่อน ดาร์กดาร์กอ้าวกดไม่ได้ เลือดพอหรือเปล่า เอาไหม โอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย จะออนตีไปเลย บนสามนะ ล่างหนึ่ง น่าจะได้อยู่นะ เอาไปเลย เอ้า <laughs> จะล้าทุกอย่างเลยไหมนี่ เปิดปลายแล้ว วิ่ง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 เอาสกัดไหมเพื่อน โอเค เปิดป่าสองคนไปเลย ปิดสกัดได้นะเพื่อน อ้าวปลาใส่นกทั้งนั้นนะ อันติไม่โดนใครน่าจะไม่รอด เว้นว่าเขาวิ่งหนี เออ กดสปรินหนีไปเลย แต่โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย สกัดเป็นตัวอันตรายของทีมเราเลยนะ อืมจะหมดละ ปล่อยไหนดีวะเนี่ย ปล่อยล่างเลยแล้วกันนะ เกือบจะลืมปล่อยไปแล้ว ติเคลียร์คลิปไปเลยนะ จะได้เร็วๆหน่อย เอางั้นเลยเหรอเพื่อน เดี๋ยวสู่มานะ โอ้ยแรงแรงเจ็บเจ็บ เอื้อ ไม่เป็นไรสลิมรอด ไม่ได้ป้อมด้วย เฮ้ย ได้กลางอยู่ โอเค ถอยเลยเพื่อน อืม จะเอาเหรอ สองสามนั่นน่ะ โอ้โห โดนตีเต็มๆเลย เจ็บนะ แตกเบิด ถอยเลยเพื่อน เราเอาดาร์กตัวต่อไปก็ได้นะ เอา อันนี้จะออกทำไมวะเนี่ย อ๋อ ก็เกิดเลยแล้วกัน ไม่เป็นไร กดซื้อมาตอนไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> กดเพลินจัด อือหือ ไวโอได้ชัดดาวด้วย นั่นไงเงินนำเลยจ้า ไม่เสี่ยงดีกว่า กันยากนะ ระยะเราสั้นกว่าเขา ลำ ลำอยู่ แทงอีกทีนึง สวยชัดดาว ไปต่อเพื่อน ป่าเราไปไหนวะ ป่าเราเอาล่างจ้า เอามังกรไปแล้วจ้า เจ้า เจ้าเหรอ เจ้าเหรอ เพนอยู่บลู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้โห ลูเมียกับสกัดนะ ตัวอันตรายของเรา เฮ้ย เอาสกัดได้ก็ดี สวย โอ้โห โอ้โห อันตีสวยเกินไปเปล่า โอ้โห อันตีไม่โดน โอ้โห จบแล้ว โอ้แรก สี่แรกสาม ถ้าตีโดนเมื่อกี้เพนน่าจะตายนะ โอเค ดันกลางเลยเพื่อน ดันกลางไปเลยเพื่อน เดินซิกแซก เร็ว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  ดันไปเลย ดันไปเลย ขายไปเลยชิ้นเนี้ย อืม น่าจะจบไม่ได้สกัดเกิด คลิป ก็เลือดไม่พอด้วย มาอีกชุดหนึ่งก็น่าจะเท่านั้นแหละ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ ดาร์กดีกว่านะ เด็กเยอะไหมเนี่ย ติลูเมียนี่ชอบทำพิษเรานะ นั่นไง เร่งก่อเกิด เร่งก่อเกิด ยังไม่ได้อีก เอ้ย จะเอาดีเหรอ ผืนเอาดีเหรอ โอเค เข้าไปกันกลางแล้วนะ เข้าไปเลยเพื่อน เวทเขาหนักมาก ต้องออกของกันหน่อย บนบนบนจ้ะ โอ้ตึงเฉยเลย ทุบบ้านฟรีเลยไหมเนี่ย หรือว่ากลับ น่าจะกลับนะ อุ้ย โอ้ โอ้โดนดัก เปิด เปิด เปิดนี่ไง เอาดาร์กเร็วเกิน เราเล่นยากแล้วนะเนี่ย ไม่มีแท้งด้วย ไม่มีตัวลวงด้วย อืม เอางั้นเลยเหรอเพื่อน ดักฆ่าดีไหม หรือดักเก็บมังกรเลย โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์มังกรเลยนะ เขาตายหนึ่ง เอ่อ ไม่มีใครจะมาช่วยผมเคลียร์เลยเหรอ เคลียร์คนเดียวก็ได้ เขาสู้ไหวอยู่หรือเปล่า มาช้าไป ไอ้สกัดจะเอาหมดเลยไหมเนี่ย บุ้ม หายไปดิ จบได้นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้เลือดโลกันทั้งนั้นเลย มีใครจะแทงให้ไหม น่าจบได้นะ โอเค จบกันไปแล้วสำหรับคอนเทนต์เล่นฮีโร่ RoV ทุกตัวนะ วันนี้ก็ อี พี แรกนะครับ Valhein ส่วนตัวต่อไปก็เป็นฮีโร่ตัวที่สองของ RoV นะ ก็ อยู่ในตำแหน่ง fighter นะครับ ก็ได้แก่ซานิสนะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
We shall fight together on the battlefield.